สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านตั้มออโต้ช็อปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราพามาส่งงานนอกสถานที่กันนะคะ ที่กาญจนบุรีนะคะ แถวโรบินสันกาญจนบุรีเลยนะคะ ลูกค้าลำนี้นะคะเป็นรถ D-Max สองพันสิบแปด นะคะ Highlander สีขาวมุกสี่ประตูยกสูงนะคะ มาจัดชุดหน้า Mu-X กระจัง Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ นี่หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ รับกับตัวไฟเดิมนะคะ เราเปลี่ยนกันชนหน้านะคะ เป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบสาม แล้วก็กระจังหน้า Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็จะมีช่องลมนะคะ คานกลาง ไฟตัดหมอก แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ พร้อมฝาครอบไฟตัดหมอกค่ะ แบบนี้เลย สวยๆนะคะ นี่มียางขอบกระจังรับให้นะคะ รับกับไฟบลูค่ะ เป็นไฟ Blue Power นะคะ สองพันสิบแปด แบบนี้เลย สองฝั่งค่ะ นี่หล่อๆเลยนะคะ งานสนิทงานเนียนนะคะ เข้ารูปทุกจุดเลยแบบนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูทรงรอบคันกันนะคะ ว่าแปลงหน้าอัพหน้าตัว Mu-X ออกมาแล้วนะคะ จะรับกับทรงรถลูกค้าได้หล่อขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงของรถลูกค้านะคะ นี่ เป็นตัวสูงนะคะ สีขาวมุก Highlander นะคะ สี่ประตู อ่า ทรงก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่เตี้ยไม่สูงจนเกินไปนะคะ โหลดกำลังพอดีนะคะ เข้ากับแม็กกับยาง สวยๆแบบนี้เลย นี่ หล่อลงตัวเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านตั้มออโต้ช็อปด้วยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่นะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ สามารถทักแชทแอดไลน์ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามผลงานของหน้านี้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะอัพหน้า อยากจะแปลงหน้านะคะสำหรับ D-Max รุ่น Blue Power หรือว่าตัวเตี้ยนะคะ อยากได้หน้าแบบนี้นะคะ สนใจฝากกดหน้านี้ไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะ ในการแปลงหน้าในการตัดสินใจอัพหน้าอีกทีนึงนะคะ หล่อลงตัวไม่แพ้กับหน้าอื่นแน่นอนค่ะ สวยๆเลยนะคะ รับกันแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมไฟเดิมแก้มเดิมนะคะสำหรับลำนี้นะ ใช้ตัวเดิมนะคะ บอดี้เดิมลงตัวเลยนะคะ สวยๆค่ะ ขอบคุณลูกค้ากาญจนบุรีนะคะ วันนี้มาติดตั้งนอกสถานที่นะคะ สวยๆหนึ่งลำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของทางร้านตั้มออโต้ช็อปด้วยนะคะ สวยๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ